สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2563 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เรายังมองมีความผันผวนอิงทางลงอยู่นะคะ ก็คิดว่า sentiment การลงทุนตอนนี้เนี่ยถือว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยค่อนข้างมีความผันผวนมากนะคะในระหว่างวันนะคะ ก็ ตัวแรงกดดันหลักยังคงมาจากเรื่องการระบาดของโควิด -19 นอกประเทศจีนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีสถานการณ์ที่ดูเลวร้ายในส่วนของยุโรปนะคะ แล้วก็ในส่วนของสหรัฐนะคะ โดยจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยในสหภาพยุโรปเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศคือประเทศหลักของเขาเนี่ยโดนเป็นหลักๆพันขึ้นไปทั้งหมดนะคะ อย่างอิตาลีเนี่ย daily ที่ new case เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ประมาณ 3,000 กว่านะคะ สเปนเนี่ยเกือบ 2,000 แล้วนะคะเมื่อวานนี้ 1,954 รายนะคะ เยอรมนีเนี่ยอยู่ที่พันกลางๆนะคะ1,459 ฝรั่งเศสอยู่ที่ 1,200 นะคะ ก็ ถือว่าทุกประเทศหนักหมดนะคะ ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยก็หนักเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ new case ต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบพันแล้วนะคะ เมื่อวานนี้อยู่ที่ 987 รายนะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดูกดดัน แล้วก็ค่อนข้างย่ำแย่ทำให้ รัฐบาลทุกประเทศนะคะ รวมไปถึงธนาคารกลางต่างๆเนี่ยต่างออกตัวมาตรการในการรับมือกับปัญหาของโควิด -19 ออกมาอย่างเข้มข้นนะคะ ในส่วนของธนาคารกลางต่างๆ ส่งสัญญาณการใช้ยาแรงนะคะ อย่างที่เกิดขึ้นไปในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือในช่วง ที่ทางธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉินอีกครั้งหนึ่งลงที่ 0% นะคะ ตรงนี้ก็คิดว่าเป็นยาแรงที่จะส่งผลต่อเทรนด์ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางอื่นๆตามมาในทำนองเดียวกันนะคะสำหรับของธนาคารกลางของไทยเราเองนะคะกนง.จะมีกำหนดการประชุมในสัปดาห์หน้านะคะ เรายังไม่เห็น ว่าจะมีวี่แววในเรื่องของการเรียกประชุมฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าในส่วนของการประชุมในสัปดาห์หน้าโอกาสที่จะเห็นแนวโน้มเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงลงค่อนข้างแรงเนี่ยมีอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าอาจจะลด 0.25 ถึง 0.5% นะคะ จากที่เรายืนอยู่ 1% ตอนนี้ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ก็จะต่ำลงไปอีกนะคะ คิดว่า ก็คงจะหนีแนวโน้มตรงนี้ได้ยากเพราะว่าผลกระทบที่มีอยู่เนี่ยในไทยเราเองก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่รายงานเข้ามาต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลอย่างล่าสุดเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อที่ถูกรายงานออกมาคือเพิ่มขึ้น 33 รายนะคะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ 147 รายนะคะ แต่เรายังไม่ได้ประกาศการระบาดเป็นระดับที่ 3 นะคะ ก็คิดว่าน่าจะส่งผลในเชิงลบต่อภาพโดยรวมของตลาดรวมกับตัวการปรับลงของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกด้วยนะคะ ก็ร่วงลงต่ำกว่า 30 เหรียญต่อบาร์เรลสำหรับตัว NYMEX นะคะ ก็เป็นผลพวงจากเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้ demand เนี่ยชะงักงานไปนะคะ อย่างสหรัฐยกตัวอย่างเช่นสหรัฐนี่มีการประกาศเรื่องของการระงับเที่ยวบินจากยุโรปทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีประเด็นในเรื่องของสงครามราคาน้ำมันด้วยนะคะ ระหว่างซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะส่งผลต่อหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราซึ่งมี Market Cap ในระดับต้นๆของไทยนะคะเพราะฉะนั้น SET Index ของเราเนี่ยน่าจะยังคงผันผวนอิงทางลงอยู่นะคะแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนน่าจับตาคือการจับตาความคืบหน้าของประเด็นเรื่องของโควิด -19 นะคะทั้งประเทศอื่นๆนอกจีนแล้วก็รวมถึงไทยเราเองด้วยนะคะ สำหรับ reaction ในส่วนของตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยวันนี้มีเรื่องของการประกาศหยุดปิดทำการของฟิลิปปินส์นะคะโดยฟิลิปปินส์เนี่ยสั่งปิดตลาดหุ้นนะคะของตัวเองนะคะในวันนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะโดยให้เหตุผลในเรื่องของความปลอดภัยของพนักงานแล้วก็เทรดเดอร์ทั้งหลายนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะต้องจับตาในเรื่องของมาตรการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามานะคะสำหรับความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดนะคะ นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยยังเน้นให้ถือเงินสดนะคะแต่ที่รับความเสี่ยงได้มากเรามองน่าสนใจนะคะเป็นโอกาสที่ตลาดหุ้นเนี่ยย่อตัวลงมาค่อนข้างแรงมากนะคะหุ้นพื้นฐานดีหลายๆตัวเนี่ยราคาร่วงหล่นลงมาค่อนข้างมากถือโอกาสนี้เป็นลักษณะของการทยอยซื้อนะคะอาจจะแบ่งหลายไม้แล้วก็เข้าไปทยอยสะสมได้ในช่วงที่ตลาดปรับลงแรงนะคะ ตอนนี้ธีมหุ้นลงทุนเนี่ยเราให้อยู่3ธีมนะคะจะมีเรื่องของแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงนะคะก็จะมีสวัสด์ MTC AP นะคะหุ้นที่รับประโยชน์จากเกณฑ์ SSF ใหม่นะคะก็จะเป็นหุ้นใหญ่นะคะนี้จะต้องรอซื้อในช่วงที่อ่อนตัวลงแรงๆนะคะอย่างเช่น AOT CPALL Advance ปตท KBank นะคะแล้วก็หุ้นที่ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์ของโควิดนะคะก็จะมีพวก CPALL Makro STA นะคะ Advance แล้วก็ BAM นะคะ ในแง่ของ Portfolio Model ที่ถือสั้นเนี่ยเรายังเน้นเรื่องของการถือเงินสด 100% อยู่นะคะ Technical Pick วันนี้ 3 ตัวนะคะก็จะมี STA นะคะ B-Grim แล้วก็ CHG ค่ะ
ก็เมื่อวานนะครับภาครัฐก็ได้มีการประชุมนะครับแล้วก็ออกมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมโควิดนะครับในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของรัฐบาลเนี่ยสั่งปิดมหาวิทยาลัยนะครับโรงเรียนสถาบันกวดวิชานะฮะจะเริ่มในวันที่18มีนานะครับแล้วก็ยังแจ้งยกเลิกนะฮะวันหยุดในช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับโดยการสั่งปิดเนี่ยเรามองว่าน่าจะส่งผลต่อการเดินทางของนักศึกษาแล้วก็นักเรียนนะครับ ในระบบขนส่งมวลชนนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงการปิดเทอมก็ตามแต่ปกติก็จะมีการเรียนกวดวิชานะฮะเรียนการเสริมการเพิ่มนะฮะหรือการเสริมวิชาต่างๆนะครับก็จะยิ่งทำให้จำนวนการเดินทางของผู้โดยสารนะฮะในระบบขนส่งเนี่ย หายไปนะครับอีกทั้งนะครับ การยกเลิกงานต่างๆนะฮะก็จะทำให้อีเวนต์ต่างๆเนี่ยหายไปเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการระบาดนะฮะของโรคโควิดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ทำให้ จำนวนผู้โดยสารเนี่ยลดลงนะฮะการ work from home มากขึ้นนะฮะแล้วก็การเลื่อนวันหยุดสงกรานต์นะครับที่เป็นช่วงการท่องเที่ยวแล้วก็การกลับภูมิลำเนาของบ้านเรานะฮะรวมไปถึงประเทศต่างๆเนี่ยได้มีการประกาศปิดประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนจะส่งผลลบต่อกลุ่มขนส่งนะฮะอย่างตัว BTS BEM แล้วก็ ธุรกิจการบินนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเล็งหาเกณฑ์นะฮะคุมโรงภาพยนตร์แล้วก็สั่งปิดสนามมวยแล้วก็สนามกีฬานะครับโดยโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นห่วงว่าน่าจะเป็นอีกแหล่งนึงที่อาจจะเป็นแหล่งแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 นะทำให้รัฐบาลเนี่ยจะหามาตรการออกมาควบคุมนะฮะอย่างเช่นจำกัดจำนวนผู้เข้าชมนะครับอีกทั้งการระบาดในสหรัฐแล้วก็ยุโรปที่มากขึ้นนะครับทำให้ภาพยนตร์ฮอลลีวูดใหญ่ๆนะครับได้มีการเลื่อนฉายออกไปส่วนการสั่งปิดสนามมวยสนามกีฬานะครับเรามองว่านี้เนี่ยจะส่งผลต่อกลุ่ม ทีวีดิจิตอลนะฮะที่มีรายการมวยรวมไปถึงการจัดคอนเสิร์ตละครเวทีกิจกรรมบันเทิงต่างๆนะฮะซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะฮะในธุรกิจบันเทิงนะครับการยกเลิกแล้วก็การเลื่อนออกไปเนี่ยมองว่าก็จะส่งผลต่อตัวรายได้ของกลุ่มมีเดียนะครับ ที่ชัดเจนเลยก็คือโรงภาพยนตร์ก็คงเป็นเมเจอร์นะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมอย่างต่างๆก็อาจจะมีพวก Workpoint นะครับ RS นะครับที่มีรายการมวย4รายการแล้วก็จะเพิ่มมีรายการไทยไฟท์เป็นรายการที่5มองว่ารายการนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการถูกเลื่อนออกไปก่อนนะฮะรวมไปถึง BEC ที่มีรายการมวย1รายการนะครับเรามองว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยจะเป็นผลลบต่อกลุ่มขนส่งแล้วก็กลุ่มมีเดียนะครับ
ค่ะก็เมื่อวานตัว KSL นะคะน้ำตาลขอนแก่นนะคะประกาศงบนะคะก็เริ่มจะเห็นกำไรดีขึ้นทั้ง year on year และ quarter on quarter นะคะ 1Q63 นะคะก็ออกมากำไร212ล้านบาทนะคะ ส่วนหนึ่งกำไรที่ดีขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยวิธีการคำนวณตัวค่าอ้อยเนี่ยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องการนำส่งเงินกองทุนอย่างปีที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ราคาเฉลี่ยลดลงนะคะ year on year นะคะทำให้ margin อ่อนไปนะคะเหลือ 20.3 ปีที่แล้ว 27.9 นะคะยอดขายอยู่ที่ 2,943 ล้านบาทนะคะ เป็นการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยมาจากในเรื่องของปริมาณนะคะแต่ราคาเฉลี่ยลดลงนะคะ ไตรมาสนี้เนี่ยส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมดีขึ้นนะคะพลิกกลับมากำไร 80 ล้านบาทนะคะจากการดำเนินงานที่ดีขึ้นของ BBGI นะคะตามราคาผลิตภัณฑ์ก็คือในเรื่องของ CPO ในกลุ่มของ ตัว ผลผลิตปาล์มที่ดีขึ้นนะคะไตรมาสนี้มีรายการพิเศษนะคะด้านติดลบอยู่ 21 ล้านบาทนะคะโดยมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยน 26 ล้านกำไรจากการขายบ่อบำบัดให้กับบริษัทร่วม 88 ล้านนะคะแต่มีขาดทุนนะคะจากการซื้อคืนน้ำตาลที่ทำสัญญาขายล่วงหน้าไป 135 ล้านบาทนะคะ ต้องบอกว่าสั้นๆเนี่ย ตัว KSL เนี่ยถามว่าราคาหุ้นเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบเชิงลบนะคะจากในเรื่องของตัวภาพรวมของสินค้าในกลุ่มสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็คือน้ำตาลเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีนะคะแต่ถามว่ายังทางฝ่ายเนี่ยมุมมองเป็นบวกต่อการดำเนินงานในปี 63 เนี่ยที่ดีขึ้นนะคะจากราคาขายที่ดีนะคะตาม คาดการณ์ในเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะและยังได้ส่วนช่วยจากบริษัทร่วมนะคะที่การดำเนินงานกลับมาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะตามราคา CPO ที่ดีขึ้นนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยแนะนำซื้อนะคะคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ 2.44 บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันด้วยสปานะคะก็ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโควิดนะคะโดยรุนแรงแล้วก็นานกว่าที่คาดนะคะส่งผลให้กลุ่มลูกค้าหลักนะคะประมาณ 55% นะคะซึ่งมาจากกลุ่มจีนไต้หวันฮ่องกงนะคะมีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะรวมทั้งในกลุ่มของต่างชาติอื่นแล้วก็ลูกค้าคนไทยนะคะที่เข้าใช้บริการลดลงนะคะซึ่งคาดจะเห็นผลกระทบมากนะคะในเดือนมีนาคม ตัว SSG ล่าสุดนะคะเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ติดลบ single digit นะคะ โดยบริษัทยังคงต้องแบกรับต้นทุนคงที่นะคะเป็นสัดส่วนที่สูงถึง 50% นะคะซึ่งทำให้แม้ว่าจะควบคุมต้นทุนผันแปรอื่นๆอย่างเช่นการลดค่าแรงแล้วก็ชั่วโมงทำงานของพนักงานลงนะคะการปรับลดเงินเดือนผู้บริหารนะคะแต่ก็ยังคาดส่งผลกระทบตัวGP margin นะคะซึ่งส่งผลให้ไตรมาส 1คาดจะปรับลดลงมาก year on year แล้วก็ Q on Q โดยแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีนะคะฟื้นตัวได้จำกัดนะคะรวมทั้งผลจากการยกเลิกฟรี ตัววีซ่า VOA นะคะแล้วก็มาตรฐานบัญชี IFRS 16 นะคะซึ่งคาดจะกระทบการดำเนินงานปีละ 20 ล้านบาท ทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการลงเป็น 178 ล้านบาทนะคะลดลง 27.3% โดยต้นปีที่ผ่านมานะคะสปามีเปิดสาขาใหม่ 2 แห่งนะคะทำให้รวมปัจจุบันเป็น 65 สาขาซึ่งเป็นสาขาในประเทศ 60 สาขานะคะแล้วก็ต่างประเทศแฟรนไชส์นะคะ 5 สาขา มองยังไม่มีปัจจัยเร่งต่อราคาหุ้นระยะสั้นนะคะแต่ว่าระยะยาวยังคงคำแนะนำซื้อนะคะปรับลดราคาพื้นฐานเหลือ 11 บาท 10 ตังค์ค่ะ
เมื่อวานมีข่าวนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ กลต.นะครับก็กล่าวโทษอดีตผู้บริหารสเตคอนนะครับ ก็คือคุณวรพันธ์ช้อนทองนะครับก็เป็น CFO เก่า เขาบอกว่าใช้ข้อมูลภายในเพื่อซื้อขาย เพื่อขายหุ้นสเตคอนนะครับในบัญชีของลูกน้องนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลให้กับบุตรสาว ซึ่งบุตรสาวเนี่ย นำข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์ในการขายหุ้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เกิดขึ้นในช่วงมกราคม 61 ในช่วงนั้นเนี่ยกำลังจะ ก่อนประกาศงบของปี 60 ซึ่งออกมาเป็นขาดทุนช่วงนั้นจะเป็นการตั้งสำรองนะครับอันนี้เขาก็เลยกล่าวโทษนะครับแล้วก็สั่งห้ามบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้ง3เนี่ย ซึ่งก็มีคุณวรพันธ์ลูกสาวนะครับแล้วก็ลูกน้อง นะครับเป็นกรรมการผู้บริหารในบริษัทนะครับที่ออกหลักทรัพย์หรือบริษัทหลักทรัพย์เป็นเวลา26เดือน9วัน12เดือนนะครับ และ12เดือนตามลำดับนะครับแล้วก็ให้ชดเชยสิ่งคืนผลประโยชน์ราวๆ12ล้านบาทรวมๆกัน ก็ดูแล้วอาจจะเป็นลบในเชิงบรรษัทภิบาลนะครับแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมาแล้วแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เกษียณไปแล้วนะครับ ในส่วนพื้นฐานเนี่ยก็ยังมองว่าหุ้นสเตคอนนะครับงบที่ออกมาเนี่ยมีมาจิ้นที่อ่อนลง เขาก็มีการจัด ในส่วนของเงินลงทุนสายสีเหลืองสีชมพูเนี่ยจากเดิมเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะครับเป็นส่วนได้เป็นบริษัทร่วมค้านะครับทำให้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาช่วย ถ้าไม่มีตรงนี้นี่อาจจะงบที่ออกมาอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับก็ยังมีความเสี่ยงมาจิ้นต่อเนื่องแล้วก็มีความเสี่ยงจากความเกี่ยวพันคอร์รัปชันก่อนหน้านี้ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่ต้องระวังนะครับก็มีหลายๆอย่างที่ ดูแล้วเป็นลบๆนะครับในสถานการณ์ตลาดปัจจุบันนะครับแม้ว่าหุ้นรับเหมาเนี่ยเราจะดูว่า ตอนนี้ตกมาเยอะ แล้วก็ดูไปข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีความหวังในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่เราคิดว่าเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าครับเอาตัวที่มันถือแล้วสบายใจไม่มีปัจจัยแวดล้อมอย่างอื่นนะครับเปลี่ยนแนะนำขายเปลี่ยนไปลงทุน CK ครับ สำหรับในส่วนของมุมมองตลาดและประเด็นสำคัญวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ